ป๊าด ผักบุ้งเลย โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ มีแต่ยอดอัวๆ ผักบุ้งแม่พี่น้อง มื้อนี้เมษาไปธุระมา ก็เลยมานาในชุดจังซี่พี่น้อง ไปธุระแล้วแวะมาจ้า มาเอาข้าวให้ป๋า ก็เลยคิดได้ว่าบ่ได้มาเก็บผักบุ้งนานี่โดนแล้ว เขาถืกฝนยอดเขามีแต่งามๆ เบิ่งพี่น้อง เมษาก็เลยลุยมาเก็บผักบุ้งตามคันนาจังซี่ล่ะพี่น้อง เขาสิเกิดตามจังซี่ล่ะจ้า มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยจ้า ตัวอ่อนเลยจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ในน้ำก็มีได้จ้า นี่จังซั่น แต่ว่าเมษาบ่ลุยดอกพี่น้อง บ่ลุยลงเก็บ เก็บแต่ตามคันนานี่ก็มีแต่ยอดงามๆ ล่ะจ้า เบิ่ง มีแต่ยอดงามๆ เฮ้ย สะออน สะออน สิเอาไปลวกกินกับป่นพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย เบิ่ง นี่พ่อใหญ่เพิ่นถือกล้องให้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ถ้าได้หลายๆ เมษาก็สิไปผัดผักบุ้งไฟแดง เป็นมันม่วน พุ้นน่ะ ผักบุ้งยอดลงไปในน้ำก็มีพี่น้องเบิ่ง ในอันนาจังซี่ก็มีผักอีกชนิดหนึ่งแม่พี่น้องนี่แม่ เห็นบ่ นี่ดอกสีม่วงนี่คือผักอีฮีนนะจ้า นี่ต้นของเขา อยู่ในไฮ่นานี่นะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เฮ้ย กรอบๆ ทั้งนั้นเลย ผักสดๆ จังซี่ ผักธรรมชาติจังซี่พี่น้องเอ้ย เอาไปลวกกินสดๆ ก็หวานจ้วยๆ เลยจ้า ไปธุระมาพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจมาดอกจ้า พอดีเอาข้าวอยู่ในรถติดรถไว้ ก็เลยแวะเอาข้าวมาให้ป๋า ก็เลยบ่ได้ใส่บูท ก็เลยมาเก็บผักบุ้งในชุดจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง <laughs>
นั่นพุ้นน่ะ ยอดอุ๊วะ อุ้ย สะออน ผักบุ้งนา นี่เป็นยอดงามๆ เลย ผักบุ้งถืกฝน เฮ้ย แม่ตาก็สิเลือกเอาแต่ยอดที่งามนะพี่น้อง แม่ตามักกินลวกนะจ้า ลวกมากินเล่นๆ ก็ได้เด้อพี่น้อง ในปลาเขาก็มีจ้ะ มีหอดไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่ก็มีบ่พี่น้อง ปล่อยไปให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
พี่น้อง บ่ต้องไปเก็บใส่ดอก ย่างเก็บตามคันนาก็ได้ดอกจ้า นี่แหละแม่สาก็มาเก็บจังซี่แหละพี่น้อง มาเก็บตามคันนาจังซี่ล่ะ พี่น้องเบิ่ง มันก็ขึ้นจังซี่พี่น้อง ผักธรรมชาติอีหลีนั่นพี่น้อง กินแล้วก็ปลอดภัยปลอดสาร แซ่บพร้อม ลุยมันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ลุยได้ทุกสภาวะ เมษาเฮ็ดได้ทุกอย่าง ลุยได้ทุกชุดเลยล่ะพี่น้อง ย่างมาหม่องนี้ มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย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  มาเก็บผักบุ้งนำกันจ้า เก็บเอายอด เอานี่มันยาวๆ โลดนะ คลิปนี้กะส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เมษาขอเก็บผักบุ้งต่อก่อนจ้า